หวัดดีอีกรอบค่ะ เนื่องด้วยเราอุ้ยอีกสองวันเราจะเดบิวต์ครบหกเดือนกันแล้ว AMORE ทุกคนก็เลยอยู่กันครบเลย at บ้านพี่ปูน แท็กแท็กด้วยแท็ก แท็กทุกคน
แท็ก กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ
เรายังจะถ่ายไปนะคะ
แม่ครัวเราเดินไปเดินมาค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรกัน นอกจากหนึ่งบวกหนึ่งเป็นน่ารัก
เอามีดมาด้วย
พอเถอะขอบคุณขอบคุณหกเดือน
เอา
ขอบคุณหกเดือน
ใช้มันอยู่นั่นแหละพอแล้วไม่หยิบเอง
ขอบคุณหกเดือน
ขอบคุณ
ขอบคุณหกเดือน
ขอบคุณแฟนคลับ AMORE แล้วก็ไม่มี
โอ้เยส มีด้วยเหรอวะ
แล้วก็แฟน anti AMORE นะคะ
เฮ้ย อันนี้ อันนี้มี
ตีแฟนอโมเล่
anti แฟนขอบคุณ anti แฟน AMORE นะคะ ที่ยังสนใจเราอยู่
ขอบคุณ ขอบคุณแฟนสมาชิกอมอเล่ค่ะ
ขอบคุณทุก dislike ทุกคนนะคะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ๆวงโคบหลาย
ขอบคุณที่กด dislike ให้ขอบคุณมากค่ะ
ๆวงขอบคุณพี่ๆวงโคบหลาย
เบาๆเบาๆ
ๆ วงที่ช่วยเราเป็นกำลังใจให้เรา
ขอบคุณ Uncensored นะคะ
ขอบคุณ
เดฟวาเลนค่ะ เดฟจีค่ะ WhatsApp ค่ะ แล้วอะไรอีก
เจ็ดเค
เจ็ดเค
เจ็ด เค
ค่ะ
เอมเมอรัลค่ะ
โดมิโน
โดมิโนแล้วก็เออเอเมอรัล
โมโน
เอมเมอรัล
ด้วย
โดมิโน
ด้วยค่ะ
พี่
ล่าสุด
โดมิโน
การขอบคุณพี่การขอบคุณน้องน้องออม ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เต๋า
ขอบคุณไว้ด้วยที่เคยอยู่ด้วย
ขอบคุณแอปเฟิร์ม
ขอบคุณ
กัน
ไว้
ไว้
ไม่นี่
แล้วก็ขอบขอบคุณทุก dislike นะคะ ที่ทำให้ AMORE พัฒนาตัวเองได้ถึงขนาดนี้ ขอบคุณที่เป็น anti fan ให้วงเราทำให้รู้ว่าเราเต้นได้
ขอบคุณพี่ ขอบ ขอบคุณพี่ซันจิ
เออไม่เกี่ยวเออ
มาจากไหนวะ
ขอบคุณขอบคุณแจ๊บแล้วก็ขอบคุณไอชื่ออะไรวะอุ้ยเสียใจ
ขอบคุณเจ็ดเคค่ะ
ปิงไอปิงไอปิง
แย่เลยเออ
พี่
ไอปิง
ไอปิงที่ตอนนั้นถ่ายรูปให้เรา
ปิง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณปิงที่มาดูเราซ้อมตั้งแต่เรามี
เออขอบคุณ
เรามีหกคน
ขอบคุณที่มาเป็นเบ้เราค่ะ
ใจ
ใคร
อุ้ยแม่ร่วง
อะไรอีก
ขอบคุณสถานที่โดยบ้านพี่ปูนค่ะ
ด้วยใช่ขอบคุณพี่ปางที่พี่ปูน
อุ้ยเขา จับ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 ปุ๊บ
ขอบคุณ
สั่น
ฮาเฮล ขอบคุณที่เยอะๆ
ขอบคุณขอบคุณนะนะหนูมากที่ให้มาวันนี้
ขอบคุณคุณลุงรถแท็กซี่ที่พาพวกหนูกลับบ้าน กว่าจะรับได้ค่ะ
วันนี้โทรศัพท์กูหาย
ขอบคุณกรรมการ
ก็รู้กันนะคะว่าแบบ
เขาล้อเล่น
ขอบคุณคนที่จำอมอเล่ได้ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคน แฟนคลับที่ไม่ใช่เรา
ไม่มี
ขอบคุณแอดมินบ้านคุณด้าด้าด้วยวันนั้นขึ้นฮัลโหลกรีดให้พวกเราด้วยจำพวกเราได้ แล้วก็ขอบคุณเอฟมิงที่ทำให้เราได้มาเจอด้วย
โกมาเวยเอ้ยคำไซมิดา
ซันจู อ่า
เราสังเกตอะไรปะขณะขณะที่ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน
จุ๊บ เที่ยงคืนสิบนาทีโอ้โห
เที่ยงคืน
เมย์กินแล้ว
นาฬิกาบังหน้าเรา
เที่ยงคืนนะ
ค่ะเที่ยงคืน
หน้าเรายังเต็มอยู่เลย
นี่หน้าเรา
และ เราเพิ่งกินข้าวกันค่ะ
ยังไม่กินด้วย ถ่ายก่อน
วันนี้เรามีสุกี้ มีไข่เจียว
นี่
มีน้ำพริก
ชี ชีคนนี้ค่ะ อุ้ยคนไหน เมย์คะ ชีคนนี้ค่ะ กินอย่างเดียวค่ะ ไม่สนใจอะไรเลย
ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
บายบาย อย่าพึ่งอะไร
หนูจะพูดอะไรหนูก็ลืม เดี๋ยวคิดก่อน
หนีบ
หนีบ
เออ
น่าเกลียดไปปะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นน่ารัก
อะไรดี
พอพอพอสองรอบแล้วแก
สองบวกสองเป็นน่ารักสามบวกสามเป็น
เสื่อมค่ะเสื่อม
กินนี้ก่อน
เป็นน่า
เอา
เดี๋ยวนี้เก็บ
รักห้าบวกห้าเป็นน่ารัก
นี่รักรักมิน
หก
เหมือนกัน
ยอกมากเลย
หกบวกหกหกบวกหก
บวกหกเป็น
โอ้ย
ดูกุ๊กของเราค่ะ
เป็นน่ารัก
น่ารัก
มินยอกมินยอก
ดูมาลงอ่ะค่ะ
สามีสามีสามีเธอนะ
พัฒนาเง พัฒนาเง
มินยอกกับอินโฮน
อิน
ซารังเงโย
มินยอกอินโฮน
ไอ้นี้ไอ้นี้ดูดูดูมาลงก่อน
เซฮุนเซฮุนด้วยเซฮุน
มาลงแหละ และพี่ฮงของเราค่ะ อันนี้พี่ฮงมาลง
ออมมา
แล้วดูแล้วดูโบมีกับอึนจีค่ะ
ออมมา
กินค่ะหิวแล้วค่ะ
แล้วนำจูฮายอง
ไปกินแล้วค่ะสุขสันต์วันเกิดครบสุขสันต์วันเกิดอามาเล่หกเดือน
นาอึน สามวัน ครบรอบ อันนี้เราเลี้ยงกันล่วงหน้าค่ะ
ใช่หก
เฮ้ยเปียกตูดอ่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ วิ่งวิ่งวิ่ง
ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่
บาย
เดี๋ยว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 ได้ปะ
บ๊ายบาย
มาเรามาบายบาย รวมรวมรวม
รวมค่ะรวม
บ๊ายบาย
บายบา
ไม่เห็นเราไม่เห็นเรา
ยบาย